อ๋อตกใจตกใจ
อย่าดิดึงเสือได้บอกไปก่อนแลนไปไหน คุบตรงนั้นเลยนะ ครับเดี๋ยวบ้านเราก็มี ที่บ้านเราก็มีหมูน่ะ
กลัวไหม
กลัวก็กลัวอยู่แต่ที่บ้านเราก็มีมาสักวงสักไง มันจับยากมากเลยนะเจ้านายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เจ้านายไม่เคยฟังเรื่องหมูป่าเหรอ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
หมูป่านี่ถ้า ถ้าอยู่ในป่าถ้ายิงมันน่ะถ้ายิงมันไม่ตายมันวิ่งแค่เฉียดปุ๊บเนี่ย
แล้วไง
ขาอะไร เป็นแผลเวอร์วะอาจขาดได้เลยนะ
หมูป่าวิ่งผ่านขาขาขาด
ฟันมันคมเขี้ยวมันคมเขี้ยวหมูป่านี่มันคมจะตาย
กลัวหรือไม่กลัว
กลัว
ไหนลองเข้าไป อันนี้อันนี้เฉยๆใช่ไหม
เฉยๆ
อ่าเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกันดีกว่าเจ้าของ
สิไงแล้วแล้วก็มันขายราคาดีนะเพราะว่ามันเป็นไอ้ไอ้หญ้าไม่ได้กินหัวอาหาร
ครับ
ให้มัน
อืม
เอาลำให้มัน
ใช่ครับเป็นเป็นอาหารสด
ผิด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 สดเดี๋ยววันหลังไปดูที่ไร่แบบดูคิวตา
อืมอยู่ไหนนะ
อยู่กาฬสินธุ์
อ่า
ครับเดี๋ยวตามไป
อ่าไปไป
อ่าแต่ที่นี่เขาเลี้ยงแบบปิด
เออ มันจะไปโตได้ยังโอ้มัน
เออ
เพราะถ้าถ้าถ้าเปิดปุ๊บ
โมใหญ่
แต่ของพี่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
จะมีเล็กขนาดกลาง
อ๋อเห็นไหม
พอดีพอดีละซอยจุวันนี้ทีมงานเราเตรียมอุปกรณ์วันนี้เดี๋ยวพาซอยจุที่นี่แหละ
อ่า อ่า
ดูวัวพี่เขาด้วย
อ่าอ่านั่น
เออ เดี๋ยว เงียงก่อน
เอ็มครับเอ็ม
เรียกเลย
ไอ้เรียกอะไรไอ้
พีเอฟนี่ ติดมาก่อนบอกครับว่า มีโทรศัพท์บอก อ่า เดี๋ยวเบิ่งเลยเห็นปะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะหายหมดเลยครับ
ไหนอะไรเนี่ย
ไม่สมราคาไง
เออถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งพี่เอ็ม
เออเออ
เดี๋ยวลองดู
แล้วกลัวนี่ผม เสาร์อาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ซอยจุซอยจุซอยจุกินตลอดผมกินตลอดกระด้างงัวซื้อผมเอ้ยบ่ย่านบ่ย่าน
ครับ
เออ เอา
ถ้าเบิ้ง
ครับ
เอาไปไปไปเสียงพี่เอ็มนี่เขาเดินมาหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็ช่างนะ
ครับ
อุ้ย
อะไรก็ช่างนะ อะไรก็ช่างที่ที่ไอ้นี่นะ ที่มันจะกัดหรือว่าไม่กัดนี่อย่าให้มันกัดหัว กัดแขนกัดอะไรได้แต่หัวนี่ห้ามกัด
หัวไม่ได้
มันโผล่ขึ้นมาได้ ที่ที่ตัวแดงนะ
มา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 
พี่ทิดเดี๋ยวรบกวนถามพี่
พี่ปกติแล้วคนมาทำแบบเนี้ย
อ่าโอเคจะได้เห็นโอเค
ห้าสี่สามสองพี่เอ็มปกติแล้วแบบเออถ้าเราจ้างเด็กมา ผมไม่ได้เป็นหนี้ใครสมมติสมมติพี่ทีเข้าไปใช่ไหม พี่ทิดกลิ่นเหมือนไก่ไหมตัวเองกลิ่นเหมือนไก่ไหม
ไก่
ไม่เหมือนไก่มันนุ่ยแมงวันเนี่ยตอมเราไม่เหม็นไม่
อ๋อฉะนั้นแล้วเราอย่าเอาพวกกลิ่นพวกนี้มา กับเสื้อผ้าเรากับกางเกงเรา
คือ เวลาเราจับเนี่ยเราจับให้มันน้อยที่สุดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะถ้ามัน
อ่า ไม่ไม่ไม่เจ้านายเดี๋ยวเจ้านายจะมาทำไม
อย่างเงี้ย ไม่สมมติว่าเราสมมติมันสมมติ
เดี๋ยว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 เจ้านาย
สมมติมันเลอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
มันก็จะเข้าใจว่าเราเป็นไก่เข้าใจป่ะ
เจ้านายเข้าไปด้วย
ฮะ
เจ้านายเข้าไปด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจว่าเราเป็นไก่อย่างเงี้ยมันจะถึงจะหมาอืมแต่เราอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
มัน จริงเหรอครับพี่เอ็มครับ
ไหนไหนไหนลองลองดูก่อน
ไม่พี่เอ็มไม่ทาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทาครับ
ไม่ได้เป็นหนี้ใครสมมติสมมติพี่ทิดเข้าไปใช่ไหม พี่ทิดกลิ่นเหมือนไก่ไหมตัวเองกลิ่นเหมือนไก่ไหม
ไก่
ไม่เหมือนไก่มันนุ่ยแมงวันเนี่ยตอมเราไม่เหม็นไม่
อ๋อฉะนั้นแล้วเราอย่าเอาพวกกลิ่นพวกนี้มา กับเสื้อผ้าเรากับกางเกงเรา
คือ เวลาเราจับเนี่ยเราจับให้มันน้อยที่สุดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะถ้ามัน
อ่า ไม่ไม่ไม่เจ้านายเดี๋ยวเจ้านายจะมาทำไม
อย่างเงี้ย ไม่สมมติว่าเราสมมติมันสมมติ
เดี๋ยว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 เจ้านาย
สมมติมันเลอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าใจว่าเราเป็นไก่เข้าใจป่ะ
เจ้านายเข้าไปด้วย
ฮะ
เจ้านายเข้าไปด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจว่าเราเป็นไก่อย่างเงี้ยมันจะถึงจะหมาอืมแต่เราอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
จริงเหรอครับพี่เอ็มครับ
ไหนไหนไหนลองลองดูก่อน
ไม่พี่เอ็มไม่ทาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทาครับ
กินไป
เฮ้ยอยู่ใต้น้ำเปล่า
โอ้รีบไปไหนนะพี่เอ็ม
รีบไปเลย ไปเลย
มันมาแล้วพี่เอ็มพี่เอ็ม
เดินไปเลยครับ
ลูกไปงั้น
เนี่ยเห็นไหมมันจะพอดีปากเรานะ
ลูกเท่าไหร่
เอ้ยมันจะพอดีหัวเราอ่ะ
เรียนจบสักทีลูกก็เอ้ย
มันอ้ารอแล้วนะเห็นไหมมันบอกเออเข้ามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอออก
ฟันฟันนี่ไม่คมเลยครับมันบิด
ฟันมันบิ่นปากโปโป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยเห็นฟันโปโปไหมใหญ่กว่านี้อีก
ไม่ไม่คม ผมกดไม่ลงจริงเจ้านายผมเป็นคนรักสัตว์สงสารมันต้องเป็นเจ้านาย
ฟันโปโปเนี่ยมันใหญ่กว่านี้อีก ปิดหน้า
ปิดตามัน มันจะเห็นเหรอ ไม่
มันจะไม่เห็นมันจะเอ้ยมันกัดเราไม่ถูกไงแต่มันก็จะกัดพร่ำเพรื่อ
เนี่ย
ลาดน้ำ
บ้าบ้าผมดิลูกนี่ ผมต้องเป็นลูกนี่
ยังไง พี่ทิศ ผมเนี่ยยังไงก็เสียเปรียบ ลูกหนี้หายน่ะเห็นไหมนี่วิธีการ
นานเอ็มเอ็มเอ็มใส่นี่เอ้ยเอ็ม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 ใส่ถุงมือ
เนี่ยวิธีการ ฮะ
นี่คือยอม
เนี่ยฮะ นี่ รอบเดียวพอเห็นไหม โอ้ยสบายอย่างนี้อย่างนี้
โกรธเจ้านาย
อ่ะฮะมองไม่เห็นเล็บปิด ตามองเห็นไหม ปิดตามองเห็นไหมมองไม่เห็น
ผู้เจ้านายผมแรง
ดูอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแหมนะ เอาได้ไหม ที่ดินเท่าไหร่
ได้
ของใคร
แล้วก็ลูกสอง
มันก่อนจับมันให้ได้ก่อนไม่ใช่
จ้า
จับอย่างเงี้ยให้ได้ก่อน
อ่านับหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มาละ
เออ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เอา
สามเฮ้ย
เอา เอออ่า
หนึ่งสองสามเฮ้ย
บนผ้าแหละบนผ้า
อ่า
หนึ่งสองสาม
มันจะจริงจริงเจ้านายมันไม่ได้จริงมันขาอ่อนนะครับรายการ
มันเยอะเกิน
ครับทิศติดจ็อบครับ เบิ้งกับเบิ้งบ่
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อ๋อ
โอเคครับพี่
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หาย
อ่ะ
โอเค หนักสัตว์เลย
หนักสัตว์
ฟาร์มจระเข้ข้าวหอม
ข้าวหอมฟาร์มจระเข้
ฟาร์มจระเข้นะครับที่ให้สถานที่ให้จระเข้เรามา วันนี้ผมผ่านไหมครับพนักงาน
ครับผ่านอยู่ครับ
ผ่านเอานะฮะ
ผ่านอยู่แปลว่า
ถ้าใครอยากให้ทิศนะครับไปทำอาชีพอะไร
ไม่ผ่านนะ
ตอนแรกว่าจะให้เขาคุยกัน ไม่น่ารอด
เหงาเหงาเหงา
เหงาเหงาอืมถ้าใครอยากให้ทิศ ผ่านไหมครับ จะให้ทำอะไร กูว่าไม่มีใครดูแล้วไม่มีใครอยากให้มึงทำอะไรแน่
เดี๋ยว เดี๋ยว มันมันเก่งกับฟาร์มจระเข้มันเก่งมัน
มือสั่น
มัน
ว่าจบที่ อี พี นี้แหละ เอายังไงฟาร์มอะไรนะ
ข้าวหอมฟาง
เอาข้าวหอมฟาร์มนะ
เข้าฟาร์ม
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มครับฟาร์ม
ข้าวหอมฟาร์มนะครับข้าวหอม
เออฟาร์มจะ
เออ
ฟาร์ม
ก็อยู่ที่เอ่อโคราชนะครับผมก็มีอะไรบ้างมันถ้าถ้าเขาจะมาเขามาทำอะไรได้พี่
ก็มากินมาทานได้ครับ
ทานอะไรครับ
มี ทานเนื้อจระเข้
อ๋อแล้วมีอาหารอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ครับมีเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง
อ่าฮะอ๋อผลิตภัณฑ์เครื่องหนังสมมติมากินแล้วโอ๊ย
ครับ
ผมกินจระเข้แต่นี่ไม่กินจระเข้มีอย่างอื่นกินไหมฮะ
มีครับมีหมูมีไก่มีทั่วๆไปครับ
อ่า อ่าก็มีทั่วๆไปแต่มีเมนูพิเศษนั่นก็คือจระจระทุยจระเข้นะฮะ
ครับผม
เออก็มีจระเข้ด้วยอยากกินไหมจระเข้
อยากลองเหมือนกันเจ้านายเนี่ย จับมันมาทำอะไรกับมันมาทำความสะอาดให้มันมาหมดวันนี้
ครับ
อ่า
แหละจะมากินมันคืนจะมา
อ่
อ่
แก้แค้น
า
อืม
าอ่าแล้วอย่างนี้พนักงานแบบนี้นี่ถือว่ารอดไหมฮะ
ไปครับ รอดครับ
รอด
ครับ
งาน
เอออย่างนี้ถือว่าจ้างได้โอ้ยขอบคุณมากผมพยายามหาที่ให้มันไปตั้งนานแล้ว
ได้ครับ ครับผมครับ
ไม่เจ้านายไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
โอ้ยอย่าจับผมเหม็น
ผมรักเจ้านายที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ค่าแรงดีกว่า
เอาอุ้ย
ครับโอ้ยตายแล้ว
ครับสี่ สี่ร้อยครับ
โอ
โอ้ขอบคุ้ณมากครับ
นี่ไงทำงานหนึ่งวันแป๊บเดียวได้สี่ร้อยบาท
ครับ
มาครับผม
เอาอีกไหมล่ะสี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองหมื่นสองนะเดือนนึงอ่ะ
ยังไม่หมดอีกนี่
โอ้ยอีกนานแหละ
อีกนานนี่นะครับ สี่ร้อยบาทกว่าจะหมดหนี้เจ้านาย
อ่า
อ่ะ ใครอยากให้ทิศไปทำอะไรใครอยากให้ทิศไป
เอา อ่ะ
บุกโรงงานหรือว่าไปทำอะไรที่ที่เป็นค่าจ้างแล้วมาใช้หนี้เจ้านายอ่ะ
เป็นไรอีกมึงอ่ะมือมือเป็นไร
ก็ ก็ นั่นแหละมันเป็นยังไง
เออใครอยากให้พี่ทิศทำอะไรใช่ไหม
อ่าครับอย่าลืม
อ่า
จ้างได้
จ้างได้นะครับ
เดี๋ยว
จ้างได้ทิศจะไปโรงงานทิศจะไปเป็นพนักงานที่นั่นเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้เจ้านายเอาตังค์ครับมาใช้หนี้เจ้านาย
อ่า อ่า เอาอะไรนะ ไม่ไม่อีกตะกี้เนี่ยเอาอะไร
เอาเงิน จะถามซ้ำอันไหนที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
โอ้
ชอบซ้ำ
อืมเอาเก็บตังค์เก็บตังค์เอาสี่ร้อยแล้วอ่า
ครับ
ใช้
ตอนนี้เหลือเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเอ่อหกร้อยบาทโอเค
อุ้ยขาด ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์อีกนะเจ้านาย
อ๋อทำไม
เพราะผมส่งเจ้านายไป สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์
อ๋อเหรอ
อ่าครับ ขอบคุณมากครับที่โละให้อีก ยี่สิบห้า สตางค์
เดี๋ยวโลให้เดี๋ยวโลให้
ครับครับครับ
อ่าโอเคนะถ้าใครอยากให้พี่ทิศไปทำอะไรนะก็คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้ครับหรือว่าใครมีธุรกิจอะไรอยากให้พี่ทิศลองไปเป็นพนักงานนะก็คอมเมนต์กันมาถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่อง สแมทตมอยด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ